สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ เห็น Request มากันเยอะนะครับสำหรับลูกค้า AB Premium Motor มาแล้วครับ มันคือ Mercedes-Benz GLC ครับ คันนี้เป็น สองห้าศูนย์ ดี ครับ โฟร์เมติก ขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ ตัวรถปี สองพันสิบหก นะฮะ ที่สำคัญเป็น AMG Dynamic นะครับ ราคาผมเปิดไว้ที่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับ รายละเอียดตัวรถมาดูกันเลยครับ มาแล้วครับ มันคือ GLC นะครับ ตัวนี้เป็นตัว SUV ไม่ใช่ตัวคูเป้นะครับ ราคาไม่แรงแล้วนะฮะ รถสีดำเดิมโรงงานครับ เป็นรถมือเดียวออกศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ครับ ด้านหน้านะครับ ระบบไฟของเขาเป็น Intelligent Light System ของ Mercedes ครับ สามารถขยับได้ตามวงเลี้ยวนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ โคมไฟเนี่ยสวยมากนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงกลางครับ ในส่วนกระจังหน้า ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นแผงรังผึ้งพลาสติกต่างๆ สีดำครับอยู่ครบหมดทุกทาง ไม่มีแตกหักเสียหายครับ โลโก้ Mercedes ฝังอยู่บนกระโปรงหน้านะครับ คิ้วโครเมียมต่างๆนะครับ อยู่ครบสวยเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็โลโก้ Mercedes อยู่ตรงกลางครับ กันชนหน้ามาพร้อมกับกันชนหน้าแบบ AMG ครับ มีในส่วนของลิ้นโครเมียมมาให้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาครบทุกอย่างนะครับ กล้องคันนี้มาพร้อมกับกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีกล้องหน้ากล้องข้างและก็กล้องหลังครบเลยนะครับ มุม Bird Eye View ก็มีนะครับ ปลอดภัยแน่นอนในการขับขี่ หรือว่าจอดรถในที่แคบๆนะครับ ตามมาดูทางด้านข้างของตัวรถต่อครับ ทางด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัวล้อของเขาเป็นล้อตรงรุ่นครับ AMG ครับ Multi Spoke นะครับ หลายๆซี่เลยหรูหรามากนะครับ ขอบ ยี่สิบ นิ้วครับ รัดด้วยยางปี สองพันสิบเก้า ครับ ตัวยางเนี่ยเป็นตัวยางของ Pirelli Scorpion สภาพยางยังดีอยู่ กระจกมองข้างครับ มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ในตัวสามารถพับได้ ปรับองศาได้หมดทุกอย่างนะครับ คิ้วนะครับ รอบคันในส่วนของกระจกต่างๆนะครับ เป็นคิ้วโครเมียมนะครับ สวยใสเป๊ะเวอร์เลย แล้วก็จะมีในส่วนบันไดขึ้นด้วยนะครับ บันไดข้างรับน้ำหนักได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย rack หลังคาด้านบนครับ มาพร้อมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลขนาดไหนนะครับ เข้าป่าไปกางเต็นท์ต่างๆนะครับ สามารถเก็บของไว้บนหลังคาได้เลย กุญแจของเขาก็เป็นกุญแจแบบ Smart Entry ครับ สามารถล็อกรถปลดล็อกได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเอง เป็นแบบนี้ด้วยกันทั้ง สี่ บานเลยนะครับ เวลาจะเข้ารถสอดมือเข้าไปนะครับ ปลดล็อกได้นะครับรถล็อกรถได้นะครับ เหมือนกันทั้ง สี่ บานเลยนะครับ ตามมาดูทางด้านท้ายกันต่อครับ มาดูในส่วนของท้ายรถครับ ด้านบนในส่วนของสปอยเลอร์มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ครับ ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ครบไล่ฝ้าหลังก็มีนะครับ สัญลักษณ์ GLC สองห้าศูนย์ ดี โลโก้ Mercedes โฟร์ เมติก อยู่ครบเลย โคมไฟท้ายครับ เป็นโคมไฟท้ายแบบ สอง ชิ้นนะครับ เป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้าย เป็นกันชนท้ายแบบ AMG นะครับ มี diffuser ในส่วนของสีดำมาให้ด้วย ปลายท่อเป็นปลายท่อคู่ครับ มีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ กล้องถอยหลังมีนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟทับทิมมีหมดทุกอย่างนะครับ ฝาท้ายของเขาเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าครับ สามารถเตะเปิดได้แบบนี้นะครับ เปิดได้แล้วก็ปิดได้ครับ สะดวกสบายนะครับ สาวๆ คุณผู้หญิงเนี่ยชอบมากเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นออปชันที่ทำให้เราเนี่ยเวลาถือของช้อปปิ้งเยอะๆเนี่ยสามารถเตะเพื่อเปิดในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับ เปิดมาแล้วครับในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ ฝาท้ายของเขาด้านหลังสุดเนี่ยในช่องเก็บของต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความใหญ่เลยนะครับ สามารถไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับ ถุงก๊อฟต่างๆนะครับ ของต่างๆ สัมภาระต่างๆ ที่มีลักษณะใหญ่หรือยาวต่างๆเนี่ยสามารถใส่ได้ เพราะว่าตัวเบาะด้านหลังของเขาเนี่ยสามารถพับได้ด้วย มีปุ่ม power outlet มาให้ หนึ่ง ช่องครับ สามารถเสียบแบตเตอรี่ชาร์จไฟได้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในการพับเบาะของเขาเนี่ยไม่มีตัวสลักในการกดในการดึงนะครับ จะมีในส่วนของปุ่มนะครับ แล้วก็มีในส่วนของม่านครับ บางของต่างๆนะครับ ของสัมภาระมีค่าต่างๆ เวลาเราล็อกรถเรียบร้อยแล้ว เดินทางออกไปไกลในส่วนของรถยนต์แล้วสามารถเอาตัวนี้ดึงเพื่อปิดบังสัมภาระเราได้ ด้านล่างครับ เปิดมาครับ จะมีในส่วนของตะกร้าจาก Mercedes-Benz มาให้ สมุดคู่มือคู่มือรับประกันจาก Mercedes-Benz ประเทศไทยมาครบ ชุด First Aid Kit ครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นมีมาให้ครบครันเลยนะฮะอ่าตามต่อเนื่องครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของภายในเจ้า จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี คันนี้กันต่อ ตามไปดูครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในของเจ้า จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี ครับ กุญแจเป็นลักษณะน้ำเต้าครับ Keyless Go ครับ สามารถเหยียบเบรกนะครับ กด Push Start ได้เลยนะครับ อ่า สตาร์ทออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เรามาเริ่มจากส่วนของแผงประตูก่อนเลยนะครับ แผงประตูของเขานะครับ ชัดเจนเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยได้เครื่องเสียงของ Burmester มา เป็นเครื่องเสียงระบบแบบ high-end เลยนะ ให้เสียงใสมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของลายไม้ที่เป็นลักษณะริ้วสีดำแบบนี้หรูหราครับ ตามสไตล์ Mercedes ครับ เบาะครับ เป็นปรับไฟฟ้าทั้งตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหมอนพนักพิง เบาะรองนั่งนะครับ รวมถึงเบาะรองน่องด้วย สามารถปรับไฟฟ้าได้หมด มาพร้อม memory สาม จุดด้วยกันนะครับ ตัวมือเปิดรถครับ มันจะมีในส่วนของปลดล็อกล็อกรถมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่มนะครับ กระจกออโต้ทั้ง สี่ บานเป็นลักษณะสีอลูมิเนียม ปรับกระจกไฟฟ้าได้หมด พับกระจกได้ ล็อกกระจกได้หมดนะครับ เปิดฝาท้ายไฟฟ้าจะอยู่ด้านล่างทางด้านขวามือ สามารถวางแก้วได้ถึง สอง ใบนะครับ ในส่วนของแผงประตูนะฮะ เรามาดูในส่วนของระบบไฟหน้าครับ ระบบไฟหน้ามีแบบระบบไฟหน้าแบบออโต้มาให้นะครับ มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้นะครับ เร่งเสียงเร่งแสงลดแสงในส่วนของหน้าจอหน้าปัดได้ด้วยนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ Parking Sensor มีมาให้ครบ กลุ่ม Push Start ก็มีมาให้นะครับ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบ AMG ลักษณะแบบตูดตัด Multi Function ครับ ด้านขวาเนี่ยจะมีในส่วนของเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ mute ได้ ด้านด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของปรับฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Home ผ่านตัวหน้าปัดของเรานะครับ ปรับได้หมดทริปนะครับ reset trip ได้หมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ service ต่างๆ เราก็สามารถดูได้นะครับว่าคันนี้เนี่ยมีการฟ้องว่ามีอะไรเสียหายหรือเปล่าผ่านตัว message ทางหน้าจอของเรา ด้านหลังพวงมาลัยจะมีในส่วนของ Paddle Shift มาให้ครับ คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ เก้า Speed G-Tronic ครับ สามารถ change เกียร์ได้จาก Paddle Shift ตัวนี้นะครับ ด้านหลังในส่วนของก้านไฟเลี้ยว ก้านปัดน้ำฝนต่างๆ ก้านเกียร์จะอยู่ทางด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นในส่วนของก้าน Cruise Control ครับ การปรับพวงมาลัยครับสี่ทิศทางแบบไฟฟ้าครับ ขึ้นลงแบบนี้นะฮะ เข้า ออกแบบนี้นะครับใช้งานได้เป็นปกติครับ มาดู mileage ครับ วันนี้ที่ผมรีวิวครับ คันนี้ปี สองพันสิบหก ครับ ได้มาสภาพดีเยี่ยมเลย mileage วิ่งไปที่ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย กับ ห้าสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ตามดูกันต่อครับ จอกลางครับ เป็นจอกลางเดิมโรงงานครับ สามารถเชื่อมต่อวิทยุบลูทูธนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี เล่นได้ครบนะครับ รวมถึง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีมาให้ครบครันเลยนะครับ ช่องแอร์ของเขาด้านหน้าจุใจครับ มีด้วยกันถึง ห้า ช่อง ขวาซ้ายอย่างละหนึ่งครับ ตรงกลางมีถึง สาม ช่องด้วยกัน ระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์แบบ Dual Climate ครับ สามารถแยกอิสระซ้ายขวาปรับองศาได้แบบนี้เลยนะฮะ นี่ตัวใครตัวมันได้เลย ปรับเร่งแรงพัดลมนะครับ ใช้ด้วยกันเท่ากันหมดทั้งคัน ปุ่ม shortcut ครับ ไม่ว่าจะเป็น Navi Radio ต่างๆ Media ต่างๆ ผมดู Navi ก่อนนะครับ Navi คันนี้อัปเดตมาแล้วนะครับ เป็น Navi แผนที่ประเทศไทยครับ ใครที่ชอบเดินทางผ่านการนำทางในส่วนของจอเดิมโรงงานคันนี้มีมาให้ครบแล้ว ในส่วนของ mouse pad ของเขาครับ ตัว mouse pad ของเขาสามารถเลื่อนได้ปัดซ้ายปัดขวาได้ กด back กด Favorite ได้หมดทุกอย่างนะครับ นี่ทำงานได้ครบเลย แล้วก็ในส่วนของโหมดการขับขี่ครับ คันนี้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ในส่วนของคำว่า Dynamic เราเปลี่ยนได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะครับ สามารถปรับประยุกต์ได้ตามพฤติกรรมการขับขี่ได้เลย ตัว M ตัวนี้จะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนเกียร์ที่เป็นระบบแบบ manual ครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากตัว Paddle Shift ล้วนๆเลยนะครับ Auto Start Stop มีให้ครบครับ ตัว Traction Control ระบบการลื่นไถล เปิดปิดในส่วนของจอกลางนะครับ แล้วก็ในส่วนของเร่งเสียงลดเสียง volume ตรงนี้ทำได้หมดทุกอย่างนะครับ ใครไม่ถนัด mouse pad สามารถใช้ตัว scroll ตัวนี้เล่นได้นะครับ เล็กๆ กลมๆแบบนี้นะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาได้หมด หมุนซ้ายหมุนขวาทำงานได้ครบนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับ ความสำคัญอีกอย่างครับ ในส่วนของออปชัน เอ เอ็ม จี ครับ นอกจากชุดแต่งแล้วนะครับ นอกจากออปชันเครื่องเสียง Burmester แล้ว ยังจะมีในส่วนของหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof บานใหญ่มาให้ครับ เป็น สอง ตอนครับสำหรับตอนด้านหน้าของคนขับ แล้วก็ตอนด้านหลังของคนนั่งด้านหลัง เปิดแบบนี้ครับ ในส่วนของม่านเปิดไปแล้วหนึ่ง step ครับ step ที่ สอง จะเป็นในส่วนของหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof บานใหญ่แบบนี้ การปิดของเขานะครับก็ปิดแบบไฟฟ้านะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ น้ำไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนเราเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะฮะ ระบบไฟเก๋งทุกอย่างนะครับ ภายในตัวรถ จี แอล ซี คันนี้นะครับ เป็นระบบไฟเก๋งแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ก็หรูหราตามสไตล์ Mercedes ครับ ไฟแต่งหน้ามีมาให้ครบครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ครบครันจุใจนะครับ และอเนกประสงค์มากๆนะครับ ด้วยราคาที่ไม่แรงนะครับ ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นเพียง ส องจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับมาครับต่อไปผมจะลองไปนั่งด้านหลังดูตามไปดูกันครับตอนนี้ผมมาอยู่ทางด้านเบาะแถวที่สองครับหรือเบาะแถวหลังของเจ้า จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี โฟร์ เมติก ครับนั่งสบายมากครับเบาะนุ่มนิ่มตามสไตล์ Mercedes ครับแผงประตูครับจะมีในส่วนของดอกลำโพงมาให้สองดอกจาก Burmester นะครับในส่วนของลายไม้ที่เป็นลักษณะสีดำล้อกันไปทั้งคันแบบนี้ก็หรูหราจะมีในส่วนของม่านข้างครับสามารถดึงเกี่ยวนะครับแบบนี้ได้เลยสภาพม่านข้างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้นไม่มีขาดเลยตรงกลางครับจะมีในส่วนของช่องแอร์แยกด้วยกันสองช่องสามารถปรับแรงพัดลมได้แต่ไม่สามารถปรับองศาได้นะครับตรงกลางก็จะมีในส่วนของที่เท้าแขนมาให้สามารถเท้าแขนได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการเก็บของเล็กๆน้อยๆที่เป็นลักษณะของหุ้มกำมะหยี่เอาไว้หรูหราเลยและที่สำคัญครับจะมีในส่วนของที่วางแก้วมาให้ด้วยถึงสองใบนะครับแผงประตูวางได้นะครับอย่างละหนึ่งใบซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางวางได้อีกอย่างละหนึ่งใบรวมด้านหลังสามารถวางแก้วได้ถึงสี่ใบด้วยกันตัวเบาะของเขานะครับสามารถพับได้ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มนะครับพื้นที่ในการเก็บของใช้สอยต่างๆนะครับของผมก็สามารถพับได้นะครับตรงนี้ก็สามารถพับได้ราบไปเลยเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้พื้นที่ในการเก็บของเนี่ยมีค่อนข้างที่จะกว้างและก็ใหญ่อเนกประสงค์ทุกครอบครัวทุกการใช้งานทุกฟังก์ชันในครอบครัวนะครับสุดท้ายเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันครับตามไปดูครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ของเจ้า จี แอล ซี คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับแบบ สองพันสองร้อย ซีซี เทอร์โบครับทำงานคู่กับเกียร์ เก้า สปีด G-Tronic ครับการทำงานของเครื่องยนต์นิ่งเงียบเรียบมากๆเลยนะครับภายในตัวเครื่องยนต์เนี่ยแห้งๆเลยนะครับไม่มีร่องรอยของน้ำน้ำมันเครื่องซึมต่างๆเลยนะครับการทำงานของเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับท่อยางท่อน้ำต่างๆนะครับสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวในส่วนของน้ำยาหล่อเย็นต่างๆที่เป็นลักษณะสีชมพูแบบนี้มาครบหมดนะครับไม่มีร่องรอยความเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับน็อตแก้มข้างครับทั้งขวาและซ้ายรวมถึงน็อตฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการไขนะครับใดๆทั้งสิ้นเลยเดิมโรงงานเลยครับแผ่นกันความร้อนเดิมนะครับสติกเกอร์บ่งบอกถึงรหัสน้ำยาแอร์อยู่ครบนะครับสติกเกอร์มอกสติกเกอร์จากโรงงานตรงที่ตรงตำแหน่งครับไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะครับแล้วก็เม็ดอาร์ครอย dot ต่างๆของเขาทุกอย่างนะครับสวยคมกริบเลยนะครับไม่รู้จะติอะไรจริงๆครับรถเนี่ยพร้อมสมบูรณ์มากๆนะครับเจ้าของเก่าดูแลรถอย่างดีนะครับแล้วก็เข้า service ศูนย์เนี่ยตรงระยะเลยนะฮะมาก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับ Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี คันนี้ครับตัวนี้เป็นดีเซลล้วนนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อครับ โฟร์ เมติก นะครับและที่สำคัญคันนี้เป็น AMG Dynamic ด้วยครับรถปี สองพันสิบหก ครับด้วยราคาเพียง สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับมี warranty หลังการขายนะครับหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรจากบริษัทฟิกแมนครับแต่ถ้าผ่อนผ่านบริษัทกรุงศรีนะครับท่านจะได้ warranty นะครับซ่อมศูนย์เลยนะครับสองปีหรือ เจ็ดหมื่น โลเอาไปแบบจุกๆเลยนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุด จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีเท่านั้นครับ และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องทางทางออนไลน์นะครับ AB Premium Motor ครับ Facebook YouTube และ TikTok นะครับ มีทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับ ส่วนใครจะมาดูตัวจริงมาเลยครับ เส้นกาญจนาภิเษกครับ เลยสมาคมชาวปากใต้มาประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น มาไม่ถูกโทรมาได้เลย เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.